ำนานเรื่องราวของบรรดาพระคณาจารย์หรือที่เรามักจะเรียกกันติดปากเป็นประจำว่าพระเกจิอาจารย์หนึ่งในพระคณาจารย์ที่ควรคู่จะกล่าวถึงความเป็นมาของท่านที่อาจจะกล่าวได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคชนในชีวิตสมณเพศของท่านนั้นล้วนแล้วแต่สร้างถาวรวัตถุให้แก่พุทธศาสนาด้วยหวังเพียงเพื่อที่จะเป็นสิ่งธรรมุบำรุง พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือนามอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พระคณาจารย์ผู้เคร่งด้วยการปฏิบัติและตั้งใจที่จะพัฒนาและสร้างาศาสนาสถานมาแล้วมากมายดังจะเห็นได้จากเรื่องราวความเป็นมาของท่านแต่เดิมนั้นหลวงพ่อสมควรท่านอาศัยอยู่ที่วัดลำดวนอำเภอในเมืองจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชาหรือที่ชาวบ้านมักเรียกกันง่ายๆว่าเขมรเมื่อพศ .2479 ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดํำดวนโดยมีพระอุปชาเป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านใช้ชีวิตสมณเพศอยู่สี่พรรษาซึ่งช่วงนี้ท่านคร่ำเคร่งกับการศึกษาพระปริยัติธรรมและยังเน้นด้านการปฏิบัติจนเมื่อพศ .2483 ก็เกิดสงครามอินโดจีนขึ้น หลวงพ่อสมควรท่านก็ได้อุทิศตนเป็นครูสอนหนังสือนักเรียนฉันประถมอยู่ถึงสองปีเต็มจนถึงพศ2484ประเทศไทยได้เข้าปกครองที่พระตะบองหลวงพ่อสมควรท่านก็กลับไปอยู่กับพระอาจารย์ซึ่งเป็นอุปชาของท่านที่สำนักสงฆ์ซึ่งอยู่ที่เสียมราชเพื่อศึกษาพระกรรมฐานท่านพยายามศึกษากรรมฐานอย่างจริงจัง ด้วยสติปัญญาของท่านวันเวลาผันผ่านไปถึงสองปีท่านก็กราบลาอาจารย์เพื่อเดินทางทุดงสแสวงหาสถานที่วิเวกเพื่อบำเพ็ญกรรมฐานโดยท่านเดินทางออกจากเสียมราฐไปยังจังหวัดนครพนมในประเทศไทยแล้วเดินทางออกไปยังนครธมผ่านไปทางกุมพงพระนังอ้อมกลับไปที่พระตะบองเป็นวงกลมกลับไปยังสำนักของอาจารย์ท่านอีกครั้งหนึ่ง โดยท่านใช้เวลาในการเดินทางทุดงทั้งหมด2ปีเต็มเข้าสู่ปีพศ .2487 ท่านก็มีความประสงค์ที่จะเดินเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อที่จะมาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศไทยจึงได้ปรึกษากับอาจารย์ของท่านซึ่งอาจารย์ของท่านก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดเพราะเห็นว่าประเทศไทยนั้นก็เป็นประเทศที่มีความสงบสุขร่มเย็นภายใต้พระบวรพุทธศาสนาสมเป็นเมือง พูดอย่างแท้จริงเมื่ออาจารย์เห็นดีด้วยหลวงพ่อสมควรก็กราบลาเพื่อเดินทางธุดงเข้าสู่ประเทศไทยแต่ครั้งนี้ท่านเดินทางเข้าทางอรัญ,ญประเทศในเขตจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งในสมัยนั้นหลวงพ่อท่านยังพูดไทยไม่ค่อยได้ดีนักก็อาศัยเรียนไปตามทางแต่นิสัยคนไทยนั้นเมื่อเห็นพระสงฆ์ก็ต้องเคารพนับถือไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักมาก่อนก็ตาม ทำให้การเดินทางในประเทศไทยของหลวงพ่อสมควรนั้นไม่เป็นปัญหาเท่าใดนักหลวงพ่อท่านเดินทางจากปราจีนบุรีมุ่งสู่นครนายกสระบุรีนครราชสีมาไปถึงจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกดด้วยการเดินทางที่สแสวงหาบุญในครั้งนี้ทําให้หลวงพ่อสมควรท่านเดินเลยเข้าไปถึงประเทศกัมพูชาใตา้แล้วท่านจึงย้อนกลับมายังจังหวัดบุรีรัมย์ คราวนี้ท่านเดินเข้าสู่จังหวัดสระบุรีลบบุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอุตริตต์เข้าสู่ภาคเหนือถึงจังหวัดแพร่ลำปางเชียงรายจนข้ามไปยังประเทศพมา่าแล้วท่านจึงกลับเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งทางแม่จันเวียงป่าเป้าแม่สวยจนถึงดอยสะเก็ดผ่านไปยังอำเภอสันทรายเข้าสู่เชียงใหม่แม่ริมแม่แตงพระพุทธบาทสี่ดอย จนถึงเชียงดาวฝางไปจนถึงแม่อายและกลับมาที่แม่สวยอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางบางส่วนนั้นหลวงพ่อสมควรท่านเดินทางทุดงด้วยเท้าเปล่าไปจนทั่วไปหมดในระหว่างทางนั้นท่านก็ได้ช่วยเหลือบรรดาญาติโยมสาธุชนต่างๆที่เดือดร้อนและมีประสบการณ์ในการทุดงมากมายแต่หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า สิ่งใดที่เราเห็นคนเดียวนั้นไม่ควรกล่าวถึงเพราะไม่มีหลักฐานแต่ย้อนหลังไปพูดถึงว่ามาในเมืองไทยนี้ <c oughs> ก็ไม่ได้ประสบประการอะไรมากนะักแต่เมื่ออยู่ในกามูชาเดินสามส่ปีเดินทุด,ดงนึงประสบประการโดยการที่เห็นเหตุการณ์ต่างๆพวกเสือบ้างหมูป่าเป็นจำนวน เป็นพันๆเวลาที่ไปเจอเขาเดินเราต้องหยุดพักประมาณเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ผ่านไปหมดหูงช้างก็มีมากเวลาที่ฤดูการเดือนแปดน้ำท่วมทะเลสาบช้างเหล่านั้นจะเดินทางกลับไปอยู่เขาขึ้นไปเหนือไปอยู่เขาและเวลาที่ ถึงเดือนอ้เดือนยี่น้ำที่ทะเลสาบลงแล้วช่างเหล่านั้นก็จะเดินทางกลับไปอยู่ที่ทะเลสาบตามเดิมในระหว่างนั้นก็ได้ประสบประการว่าบางทีก็เ,เกิดจะเอาตัวไม่รอดก็มี <S <S มที่บังเอิญไปพบแต่อันที่จริงช้างนั้นเมื่อพูดโดยความจริงใจช้างก็ตามเสือก็ตาม สัตว์เหล่านี้เขาก็กลัวคนเราเหมือนเรากลัวเขาเหมือนกันอาต,อตมาไปเจริญในปีแรกพึงจะไปปฏิบัติในปีแรกมีอยู่คืนวันหนึ่งอาตมาไปออกจากถ้ำไปก็ทำเพื่อท้ำอสุขไปอยู่ในโคดหินโคดหินนั้นก็มีสองโคดหินห่างกันประมาณสักสี่ห้าวาได้ เวลากลางคืนอาตมากำลังเจริญปิตาภาวนาอยู่บนโคถินนั้นปรากฏว่าเสือมาอยู่บนโคถินอีกโคถินหนึ่งแค่ประมาณสักสามสี่วาสี่ห้าวานี่แต่เสือนี่ก็แปลกเมื่นเวลากลางคืนนีน่มีสีขาวขาวก็กำรามอยู่นั้นอาตมาก็ไม่หูึกทราบว่าหน,นีไปไหนนึกว่าพุโทโธเท่านั้น ่ชวเราเป็นอันว่าชีวิตวส่วนใหญ่<ร>ของ,องท่านนัน้ท่านได้ทุด,ดงเพื่อแสวงหาและฝึกฝนการกรรมฐานตามที่ท่านได้ศึกษามาจากอาจารย์ของท่านตั้งแต่ครั้งที่ท่านอยู่ที่ประเทศกัมพูชาอีกสักครู่ขอเชิญทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ำกันต่อสักครู่เดียวครับ จังหวัดระบ,บองเมื่อปศสพนสปนั่นก็เปลี่ยนเป็นอำเภอเขมรเรียกว่าอำเภอมงฤสีแต่ไทยเปลี่ยนเป็นชื่ออำเภอรณนภากะกาศอาตมาได้ไปเจริญภาวนาอยู่แห่งหนึ่งในภูเขานั้น ไม่ทราบว่าจะงูจริงหรืองูอะไรยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อหลับตาแล้วปรากฏว่าเขาเลื่อยมาพาดอยู่บนหลังเขาวันนี้อาตมาไม่เคยพูดแลวหลังหลังที่อาตมาขัดตามาอาตมา,ตมาก,ก็ลืมตามองดูแล้วก็เขามาเกือบครึ่งตัวแล้วรู้สึกว่าหนักพอสมควรก็หลับตาต่อ ผลี่ตาจแล้วไม่รทราบพวกเขาไปทางไหนจึงว่าสิ่งนี้เหตุการณ์ที่เรื่องรา,ราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ําเมื่อสักครู่นี้ได้กล่าวถึงการทุดงของท่านจะเห็นว่าหลวงพ่อสมควรนั้นท่านได้มีประสบการณ์ในการทุดงมากมายเรียกว่าแทบจะทั่วภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือเลยทีเดียวทั้งทั้งที่ท่านยังไม่ค่อยสามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ดีเท่าไหรนักและในพศ2490 หลวงพ่อท่านก็ได้มาอาศัยจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสวรรค์สังการามหรือที่รู้จักกันในนามวัดถือน้ำในปัจจุบันแต่ในครั้งนั้นท่านไม่ได้จำพรรษาอยู่นานเท่าไหร่นักเพราะท่านเพียงแต่มาพักจำพรรษาในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นเมื่อออกพรรษาท่านก็ลาวัดถือน้ำออกธุดงอีกครั้งหนึ่งแต่การเดินทางครั้งนี้ท่านตั้งใจว่าท่านจะเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานี โดยเดินทางไปทางป่าล้วนๆออกไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเข้าสู่อำเภอพนมทวนเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่ครั้งนี้เมื่อท่านเดินทางไปยังใส่โยกอากาศช่วงนั้นหนาวมากและค่อนข้างชืน้นทําให้หลวงพ่อสมควรท่านเกิดอาภาตไม่สบายแต่ท่านก็ยังถือธุดงค์แต่ต้องเป็นเส้นทางกลับโดยท่านเดินทางผ่านไปทางท่ามกาบ้านโปง่งและโพธาราม ช่วงนั้นเป็นพศ2492ระหว่างเดินทางกลับนั้นก็ผ่านนครชัยศรีบังเอิญท่านได้พบกับนายอำเภอนครชัยศรีคุณอนเนกพยักษ์ขันคุณอนเนกได้เห็นถึงปฏิปทาของหลวงพ่อสมควรและเคยได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อสมควรว่าท่านผ่านเส้นทางใดๆนั้นท่านก็จะพยายามสรรสร้างถาวรวัตถุไว้ด้วยเพราะท่านเป็นผู้ที่มีฝีมือ ในด้านการก่อสร้างอย่างดีเยี่ยมท่านนายอำเภอนครชัยศรีในสมัยนั้นจึงได้นิมนต์หลวงพ่อสมควรซึ่งขณะนั้นท่านก็ยังไม่หายจากอาพาธให้หลวงพ่อท่านพักรักษาตัวที่วัดสารวันและยังให้หลวงพ่อท่านช่วยสร้างพระอุโบสถให้ที่วัดสารวันนี้ด้วยหลวงพ่อสมควรท่านเห็นว่านายอำเภอนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อและต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ท่านจึงรับปากสร้างให้ดังจะเห็นอุโบสถสวยงามดังปัจจุบันที่ตั้งอยู่ใกล้กับพุทธมณฑลหลังสถานีสาลายาในออตมา <c oughs> มีกูมิลำนาวเดินเดิมอยู่ที่จังหวัดพระตบองอยู่ที่วัดลำดวนอำเภอในเมืองสองห่างจากพระตบองมาก็สองกิโล มาได้อุปสมบทตั้งแต่เมื่อปศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ศึกษาอยู่ในสำนักวัดของอาตมายอยู่คือวัดจำดวนอาจารย์ซิวึงมีพระอุปิชายะเป็นเจ้าคณะจังหวัดพระธรรมจริยาาพฤกเป็นพระอุปิชายะเมื่อบวชแล้ว ศึกษาอยู่ในสำนักอาจารย์สี่ปีได้ศึกษาเราเรียนทั้งปริญญาตแล้วก็มีการปฏิบัติอยู่ในตัว <c oughs> เพราะอาจา,า,ารย์ขอาอาตมาก,ก็เดิมเรียนเดเดิมของท่านอยู่ที่จงัจงหวัดจังหวัดสิมราชหรือกัะเม่นเรียกว่าสิมเรียบเมื่ออุปสมบทแล้วก็ท่านก็มาอยู่ที่จงังหวัดปตตบองเป็นจาวาด เป็นรอง่จ้จังหวัดในวัดนั้นอาตมาได้อุปสมบทจากท่านเป็นกรรมวายจายจา,จา,ร,ร,จารย์ซึ่งมีพระธรนมัายาญาพฤฒเจ้าคณะจังหวัดพระตบองเป็นพระอุปชายยะและสิ่งต่างๆที่ท,ท,ท่านได้สรรสร้างให้แก่วัดสารวันดังปรากฏอยู่จนกระทั่งทุกวีก็เสร็จสมบูรณ์ในปีพศ2499 และในช่วงนั้นเองที่หลวงพ่อสมควรท่านมีโอกาสได้พบกับสมเด็จป๋าแห่งวัดโพซึ่งสมัยนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค7และหลวงพ่อสมควรก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นฐานาในตำแหน่งพระครูใบดีกาจากสมเด็จป๋าวัดโพพร้อมทั้งเข้าร่วมฉลองงานครบรอบ25ศตวรรษพระพุาธศาสนาในปีพศ2500 ก่อนที่หลวงพ่อสมควรท่านจะกราบลาสมเด็จปา๋าเพื่อเดินทางกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนที่ประเทศกัมพูชาแต่ในขณะที่เดินทางนั้นได้เกิดมีปัญหาเรื่องของเขาพระวิหารหลวงพ่อสมควรท่านจึงเข้าประเทศกัมพูชาไม่ได้ท่านจึงออกทุดงต่อไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้าเขาตาซากซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอตาครีไปประมาณ4กิโลเมตรท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่จนออกพรรษา ในปีพศ2505ท่านก็ออกธุดงอีกครั้งหนึ่งการเดินทางธุดงครั้งนี้ของท่านจะไปไหนอีกสักครู่ขอเชิญติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือนามพระคณาจารย์จากดินแดนกัมพูชาพักกันสักครู่เดียวครับ เรื่องราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือนามหลังจากที่ท่านได้ออกธุดงอีกครั้งหนึ่งในปีพศ2505โดยครั้งนี้ท่านได้เดินทางผ่านไปยังวัดถือนามอีกครั้งหลังจากที่ท่านได้เคยมาจำพรรษาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วท่านจึงแวะจำพรรษาที่นี่แต่ครั้งนี้ท่านได้พบกับพระครูสมุบุญชูสังวรโยธินซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถือนามในสมัยนั้น พระครูสมุบุญชูสังวรโยธินจึงได้ถามหลวงพ่อสมควรว่ามีที่จำพรรษาแน่นอนแล้วหรือยังหลวงพ่อสมควรท่านก็กล่าวว่าอาตมาคิดว่าจะไปเรื่อยๆแต่พระครูสมุบุญชูสังวรโยธินท่านกลับนิมนต์ให้หลวงพ่อสมควรท่านจำพรรษาที่ก่อนเนื่องจากท่านได้ยินเรื่องราวที่หลวงพ่อสมควรได้สร้างวัดวันมาแล้วอีกอย่าง วัดถือนานี้ก็มีสภาพที่สุดโซมากประกอบกับตัวของท่านเองก็มีอายุมากแล้วจึงขอเนพ่อสมควรจำพรรษาที่นี่และช่วยวัดถือนาให้เจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อสมควรท่านเห็นถึงศรัทธาที่แน่วแน่ของท่านเจ้าอาวาสจึงได้รับปากและจำพรรษาที่วัดนานี้เวลาผ่านไปเพียง 4, สี่พรรษาท่านพระครูสมุบุญชูสังวรโยธิน ท่านก็ถึงแก่มรณาภาพขณะนั้นเจ้าคุณพระเทพคุณาภรท่านยังมีพระยศเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญท่านได้ฝากวัดถือนามนี้ให้หลวงพ่อสมควรท่านดูแลแต่ด้วยความที่หลวงพ่อท่านไม่ชอบที่จะปกครองพระสงฆ์ท่านหวังที่จะบำเพ็ญกรรมฐานท่านจึงมักเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีบ่อยๆเพราะในสมัยนั้นอุทัยธานียังคงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยป่าเสียส และท่านได้ไปสร้างพระพุทธรูปที่เขาปัตตวีตำบลหนองกระทุมอำเภอทันจังหวัดอุทัยธานีพร้อมทั้งสร้างบันไดเป็นทางขึ้นถึง188ขั้นแต่บรรดาญาติโยมสาธุชนมากมายยังคงนิมนต์ให้ท่านมาจำพรรษาที่วัดถือเพื่อที่จะได้ไปนมัสการสการะท่านได้และยังรวบรวมปัใจจัยให้ท่านได้ช่วยสร้างวัดถือน้ำให้เจริญรุ่งเรืองท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธสร้างอุโบสถหลังใหม่ เมนกองแพงวัดและโรงเรียนแต่เมื่อเสร็จแล้วท่านก็ยังคงเดินทางไปพำนักตามป่าเขาแถวจังหวัดอุทัยธานีอีกคราวนี้ท่านเดินทางไปยังดินแดนที่มีถ้ำมากมายอย่างที่เขาพระยาไฟเรือและสร้างศาสนสถานที่นั่นจนตรการตาพร้อมทั้งท่านยังสร้างโรงเรียนในชนบทอีกถึง11โรงเรียนและในช่วงเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ200ปี ท่านก็ได้สร้างวัดเขาหินเทินตำบลพลวสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีอัตมาภาพก็อยากจะสร้างวัดวัดหนึ่งเป็นที่ฉลองกรุงนคกศินทร์สองร้อยปีเพื่อเป็นอนุสรณ์ของชีวิตด้วยเพื่อจะเป็นในสถานที่กันดานทินฑุระกันดานที่วัดเขาชื่อว่าเขาหินเทินตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี อาตมาได้สร้างวัดนี้สำเร็จล่วงไปเพื่อจะตสองกรุงรัตนสินสองร้อปีและโดยเฉพาะยิ่งยิ่งก็สร้างอุโบสถหลังหนึ่งสายก็ได้กุศลได้สำเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีครบหกสิบปีและในพศสองพันห้ารอยยี่สิบเจ็ดท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดถือนามตามแรงศาของญาติโยมอีกครั้งและครั้งนี้ ท่านได้สร้างถาวรวัตถุมากมายในวัดถือนามจนวัดถือนามมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดังจะเห็นได้จากปัจจุบันนี้และท่านยังเตรียมที่จะสร้างพระเจดีย์ที่มีฐานกว้างถึง22เมตรสูง40เมตรภายในบรรจุพระบรมสา,ารีริกธาตุเพื่อเป็นการทูลเกล้าทูกลกระหม่อมฉลองในการครองสิริราชสมบัติครบ50ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีพศ2539นี้ถือได้ว่าหลวงพ่อสมควรท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดกับการลงมาตลอดและท่านยังเป็นพระนักพัฒนาที่หาที่ติมิได้สร้างความศรัทธาต่อบรรดาลูกศิษย์ญาติโยมที่นับถือท่านทั่วประเทศอาตมาก็มีอายุ80ปีเลยว่าจะสร้างถวายพระราชกุศลและเป็นการว่าจเลเจริ ตัวเองที่มีชีวิตยอยู่มาและอีกอย่างหนึ่งก็มีความประสงค์ว่าประเทศไทยของเราที่มีวัตถุโบราณหลายๆอย่างได้ให้ประชาชนชาวต่างประเทศมาชมมาดูเกิดชื่อเสียงกระจายมาว่าประเทศไทยมีวัตถุโบราณมากที่นี้อตมานึกว่าวัตถุโบราณเหล่านั้นท่านบุรุษของเราที่ท่านได้สร้างมา ไว้ให้พวกเราเด็กรุ่นหลังแต่บัดนี้อาตมาไม่ใช่เด็กแล้วอาตมาก็เป็นคนแก่แล้วนึกว่าคงจะต่อไปอนาคตเป็นบรรพุรุษคนหนึง่งเกียรติยศชื่อเสียงนั้นอาตมาไม่ปรารถนาใดปรารถนาว่าสร้างไระเจดีอันนี้เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์ที่ลึกให้อนุชนรุ่นหลังไว้ชมต่อไปและในโอกาสที่ซึ่งถือเป็นโอกาสที่หายาก เนื่องจากปัจจุบันนี้หลวงพ่อสมควรท่านมีอายุมากขึ้นจึงขอเชิญทุกท่านเข้ารับพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือนาำพร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้สิ่สุดในการบรรยายใจความยาะๆยวันนี้เนื่องด้ยวยสุขภาพต้องอาตมาภาพ ไม่ค่อยสบายก็ให้น้ำเกลือตั้งแต่ตอนวัวค่ํำรอถึงตอนเช้าเดี๋ยนี้ก็หมอก็กําหลังจะมาฉีดยาให้อีกฉะนั้นคืจถึงก็อาตมาได้กล่าวแล้วโดยความจริงใจทั้งเนี้ยได้ประสบประการมาโดยตนเองฉะนั้นคุณงามความดีอันใดที่อาตมาผ่านมาแล้วได้ปฏิบัติศาสนากิจตามพระบรมพุทธานุญาต อาตมาขอสบใจความย่อย่อแต่เพียงเท่านี้ขออาตมาขออำนาจคุณะศิีนาตร,ายรัยและยกผสบุบุญที่อาตมาได้สะสมอบรมไว้ตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา5้าสปีขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ด่วยคุ้มครองญาติโยมและด่วยศีลศาสตร์ความสุขความเจริญไพบูญโดยลาบยศเสรญสุขในบรรปลายแห่ง เมืองต้นแห่งปีใหม่แล้วก็จุดจากจีนพึ่งผ่านไปไปจานนันจึงขอความสุขความเจริญสวัสดีจงมีแดญาติโยมโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร